สวัสดีค่ะ หนูชื่อจ่อยนะคะ จ่อยเป็นเด็กมาจากไหนก็ไม่รู้ค่ะ เราเจอกันวันแรกเมื่อเดือนกุมภาปี 59 นะคะ เป็นเด็กที่มาด้วยสภาพผอมโซ แม่ก็เลยเรียกน้องว่าจ่อยนะคะ ตาพร่ามัวแล้วก็มีแผลที่คอ แล้วก็นับวันแผลที่คอก็ใหญ่แล้วก็น่ากลัวขึ้นมากๆเลยค่ะ แต่แปลกที่น้องเป็นสุนัขที่ทำตัวปกติในการกินมาก คือกินเก่งมาก ทั้งๆที่มีแผลเต็มตัวนะคะ พ่อกับแม่ก็ไม่รู้จะช่วยยังไง ก็เลยลองเอาเรื่องราวของน้องไปลงที่เพจรักหมาค่ะ ก็มีพี่เขามารับเคสน้องไปรักษาแล้วก็ระดมทุนกันนะคะ ต้องขอบคุณแทนจ่อยมากๆเลยนะคะ และก็ขอบคุณคุณหมอเอกชัยค่ะ ที่เมตตาสงสารรักษาน้องอย่างเต็มที่เลยนะคะ เพราะคุณแม่เคยไปถามคุณหมอท่านอื่น ท่านบอกว่ารักษาไปก็ไม่หาย แต่ว่าน้องกลับมีชีวิตใหม่ เพราะคุณหมอก็ขอบคุณคุณหมออีกครั้งนะคะ ตอนนี้จอยก็เป็นสมาชิกในครอบครัวที่น่ารักมาก ไม่เคยสร้างความหนักใจให้พ่อกับแม่เลย จ่อยเป็นเด็กที่ฉลาด น่ารัก แต่ในที่สุดวันที่พ่อแม่คาดไม่ถึง ก็ทำให้พ่อแม่เสียใจที่สุดเลยรู้ไหมลูก พี่นาดีน้องนิชา ก็คิดถึงหนูร้องไห้ตลอดเลย
ได้เลยบ่
วันนี้วันที่ 14 กรกฎาคม 65 เมื่อวานวันที่ 13 ตอนเย็นแม่ยังได้หาข้าวให้หนูกิน ทอดเป็ดให้หนูกิน ตอนเช้าแม่ต้มอกไก่ ต้มเซียงจี้จะให้หนูกินอร่อยๆ แต่จ่อยก็มาจากแม่ไปก่อน แม่คิดถึงหนูนะลูกนะ หนูอยู่กับแม่มาตั้งแต่เดือนกุมภาปี 59 ตั้งแต่น้องนิชายังไม่เกิด ตอนนี้น้องนิชา 6 ขวบแล้วนะลูก น้องร้องไห้คิดถึงหนูรู้ไหมลูก แม่ก็คิดถึงหนูสุดหัวใจเลย หนูเป็นเด็กที่ไม่เคยสร้างภาระ ไม่เคยทำให้แม่หนักใจ เป็นเด็กเข้มแข็งอดทน แม่ไม่เคยเลี้ยงหนูด้วยความยากลำบาก แม่คิดถึงนะจ่อยนะ ขอให้หนูไปเกิดในภพภูมิที่ดีนะลูกเด้อ เกิดชาติหน้าชาติใดก็ขอให้แม่กับหนูได้มาเจอกันอีก ให้จ่อยรู้ว่าแม่คิดถึงหนู จ่อยจะอยู่ในความทรงจำของแม่ตลอดไปนะลูกนะ กินข้าวนะลูก